สวัสดีครับ ผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้นะครับผมจะพาไปออกกำลังกายสอนวิธีการออกกำลังกายที่บ้าน ที่จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อช่วงบน และจะทำให้ระบบ cardio แข็งแรงขึ้นไปด้วยครับ Workout ในวันนี้นะครับจะมี สาม ส่วน ส่วนที่เป็นการ warm ร่างกายหรือว่าการอุ่นเครื่อง สิบ นาที ส่วนที่เป็นการออกกำลังกายหรือว่าทำให้ช่วงบนปั๊มแข็งแรงขึ้นสุดๆ อีก ยี่สิบ นาที แล้วปิดท้ายด้วย cardio สิบ นาทีครับ ทั้งหมด สี่สิบ นาที วันนี้ครับผมก็จะใช้ Casio G-Squad ดี ดับเบิลยู เอช ห้าหกศูนย์ เป็น Smartwatch รุ่นใหม่นะครับในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจขณะที่ออกกำลังกาย มันมีโหมดนะครับการออกกำลังกาย สี่ โหมดนะครับ เหตุผลที่อยากจะดูที่อัตราการเต้นของหัวใจคือ ช่วงเวลาที่เรา warm ร่างกายอยู่นะครับบางคนทำเบาเกินไปก็ไม่ได้เป็นการอุ่นเครื่อง ถ้ามันหนักเกินไปมันก็กลายเป็นการออกกำลังกาย เป็นกลายกลายเป็นเหมือนกันแล้วว่าเราข้ามช่วง warm ร่างกายครับ ส่วนเวลาที่เราออกกำลังกายแบบจริง ๆ จังๆ เราไม่อยากจะให้มันเบาเกินไป และ cardio แน่นอนครับ เราอยากจะให้มันตรงกับโซนที่เราต้องการ พูดไปเยอะนะครับ ไปออกกำลังกายกันดีกว่า นี่ครับ Fitness ของผมที่บ้าน จริงๆแล้วคุณไม่ต้องมี Fitness แบบนี้นะครับ คุณสามารถใช้อุปกรณ์ที่บ้าน เพราะว่านี่เป็น body weight วันนี้ครับ ก่อนเริ่มออกกำลังกายผมจะเช็คสภาพร่างกายครับ จาก Smart Watch นะครับ มันวัดการนอนของเราคุณภาพในการนอนด้วยครับ นี่มันบอกผมว่าเมื่อคืนนอนได้ดีมากๆ วันนี้จัดหนักได้เลยครับ เริ่มจากการ warm ร่างกายครับ การ warm ร่างกายเราจะมี ห้า ท่านะครับ เราจะทำต่อเนื่องครับ หนึ่ง นาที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  สอง รอบนะครับ ทีนี้เราจะดูที่อัตราการเต้นของหัวใจครับ ไม่ให้มันเกินประมาณ เจ็ดสิบห้า-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ maximum ใครที่ไม่รู้ว่าเนี่ย maximum heart rate ของตัวเองเป็นอย่างไรหรือว่าเท่าไหร่ครับ มีลิงก์ข้างล่างใน description ครับ ถ้ามันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ maximum ก็แสดงว่ามันเบาเกินไป มันไม่ได้เป็นการ warm ร่างกาย ซึ่งถ้ามันหนักเกินไปเราก็จะทำช้าลงเบาลง ถ้ามันน้อยเกินไป เราจะเร่งตอนที่เราทำครับ ท่าแรก arm circles ไปข้างหน้า สามสิบ วิ แล้วก็ไปข้างหลังอีก สามสิบ วิ ท่าที่สอง plank to push up ท่าที่สาม leg lunges ท่าที่สี่ scapular push up และท่าที่ห้า jumping jacks โอเค warm ร่างกายแล้วครับ จะออกกำลังกายครับ workout นี้มีทั้งหมด สิบห้า ท่า เราจะทำไล่ไปนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ไปถึง สิบห้า แล้วก็วนกลับมา หนึ่ง ถึง เจ็ด นะครับ ซึ่งแต่ละท่า หนึ่ง นาทีนะครับ แต่อย่ากังวลมากนะครับ ท่าที่ สี่ แปด สิบเอ็ด และ สิบห้า ก็จะเป็นการพัก สามสิบ วินาทีนะครับ ทุกท่าเราจะทำต่อเนื่องจำนวนครั้งที่เราทำได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่ามันมี trick นะครับ คือที่ดีที่สุด สมมุติว่าเนี่ยผมวิดพื้นได้เต็มที่ ยี่สิบ ครั้ง ในหนึ่งนาทีนะครับ ผมจะไม่ไป ยี่สิบ ครั้ง เพราะว่าผมก็จะหมดแรงไปแล้วก็เหลืออีกหลายวินาทีนะครับ ผมอาจจะทำสิบ พักสัก สองสาม วิ แล้วก็ทำห้า พักสัก สองสาม วิ ทำอีก ห้า พักแล้วก็ทำอีก ห้า กลายเป็นว่าจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้า เพราะนี่เป็นเคล็ดลับในการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ก็คือเป็น volume จำนวนครั้งที่เราทำได้ในหนึ่ง workout เยอะขึ้นครับ ผมไม่ต้องกลัวครับว่า อัตราการเต้นของหัวใจจะตกต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางครับ ไม่มีทาง ถ้าเกิดว่าเนี่ยมัน มันเริ่มตก มันเริ่มแบบ มันก็ต่ำกว่าสักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ maximum เราจะปรับเปลี่ยนให้การพักสั้นลง หรือว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเราหมดแรงไปในหนึ่งนาทีแล้วก็ต่อท่าที่สองไปเลยได้ครับ โอเค ต่อ ครบแล้วครับ ทุกท่า ถึงเวลาที่จะวนกลับไปท่าที่หนึ่ง ถึงท่าที่เจ็ดครับ เริ่มแบบ ยากนะครับ ซึ่ง พอวนกลับมาครับ คงทำแบบต่อเนื่องตลอดหนึ่งนาทีไม่ได้ น่าจะต้องมีแบบหยุดพักบ้าง อ๋อใช่ น่าจะเหมือนผมนะครับตอนที่เราเรียน น่าจะเป็นประถมหรือว่ามัธยม ครูสอนกีฬาเนี่ยเขาจะบอกให้ว่าเมื่อเราเหนื่อยนะฮะเราต้องยืน เปิดอกนะครับ แต่ถ้าแบบนี้รู้สึกดีกว่า เพิ่งจะมีงานวิจัยมาใหม่นะครับว่าการถ้าจะอยากจะฟื้นตัวระหว่างแต่ละเซตนะครับ ท่านี้ดีกว่า โอเค ลุยต่อ โอเค ต่อมาครับ ต่อยกระสอบทรายครับ ทีนี้ครับ ผมจะไม่ต่อยหนักมาก เพราะว่าผมออกกำลังกายจนกล้ามเนื้อเนี่ยมันเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมต่อยหนักมากมันอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับ กล้ามเนื้อฉีกขาด ผมก็เลยจะต่อยไปเรื่อยๆครับ เป็นแนว cardio ที่สนุกสนาน ถ้าเกิดว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าอัตราการเต้นของหัวใจของผมสูงเกินไป ผมก็จะแค่เปลี่ยนจังหวะ ให้แบบมันมันเรื่อยๆค่อยๆมันผมไม่ได้ใส่ไม่ใส่เต็มที่ ผมจะทำเป็นเวลา ห้า นาทีครับ บอกได้เลยครับว่า G-Shock นี่สุดยอด ไม่ต้องถอดตอนที่ใส่นวมนะครับ มันอึดทนทานสุดๆเลยครับ อ่ะ เอาเลย สุดท้ายครับผมก็จะปิดท้ายด้วยกระโดดเชือก ห้า นาที แล้วผมก็จะดูอัตราการเต้นของหัวใจตลอดนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ maximum เพราะใน workout นี้ครับผมปิดท้ายด้วย cardio ไม่ได้เอา cardio เป็นหลัก นะครับ ก็เลยไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ maximum heart rate ครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ เชือกตัวนี้มันหนักจริงๆเลยนะ จะไปกินเวย์โปรตีนแล้วก็คุยกันเรื่องการออกกำลังกายแบบนี้ว่าทำได้บ่อยแค่ไหน และการฟื้นฟูจากร่างกายเนี่ยเราต้องทำยังไงครับ ให้ร่างกายพัฒนาฟื้นฟูได้อย่างดี อ่ะโอเค เสร็จแล้วครับ หลังจากที่เราออกกำลังกายต้องอาบน้ำครับ อาบน้ำทันทีเลยนะครับ น่าจะเห็นได้เลยครับว่าวันนี้เป็นการออกกำลังกายที่หนักมาก อย่าได้คิดว่าต้องทำตามที่ผมทำแบบเป๊ะๆนะครับ เอาเป็นแนวทางซะมากกว่านะครับ สามารถปรับท่าต่างๆ ให้มันเบาลงก็ได้นะครับ หรือว่าใช้พวก resistance band ก็ได้ เพื่อที่จะรับน้ำหนักตอนของตัวเองไปนะครับ ตอนที่เล่นท่าต่างๆ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทั้งหมดที่เราทำไปในหนึ่ง workout นะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราทำไปในหนึ่งเซต การออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เราจะทำประมาณ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็อีก สอง ครั้งก็จะเน้นขานะครับ ใครอยากให้ผมทำวิดีโอเรื่องการเล่นขาที่บ้านนะครับ คอมเมนต์ไปข้างล่าง ถ้าเราทำบ่อยเกินไปไม่มีทางที่ร่างกายจะฟื้นฟูทันครับ พูดถึงการฟื้นฟูร่างกายนะครับ ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอหลังจากออกกำลังกายจะกินโปรตีนแล้วก็กินอาหารที่เพียงพอ ถ้ามันขาดแล้วเราอดไปนะครับเพราะว่าจะเพิ่มโอกาสได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการนอนครับ ต้องนอนให้ได้ทั้งจำนวนชั่วโมงและคุณภาพ พอพูดถึงคุณภาพในการนอนนะครับ คือบางทีก็เราไม่รู้ว่าเนี่ยการนอนของเรามีคุณภาพขนาดไหน ตัวนี้นะครับ ใส่ตอนนอนแล้วมันจะให้ค่าตอนเช้านะครับ ว่าการนอนเมื่อคืนเนี่ย อาร์ อี เอ็ม sleep สักกี่นาที Deep sleep สักกี่นาที มันจะให้ค่าว่าสภาพร่างกายณตอนนี้เป็นอย่างไรครับ มันใช้ซอฟต์แวร์ระบบซอฟต์แวร์จาก Polar ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหลายหลายคนอาจจะกลัวว่าถ้าเราใส่ตอนนอนนะครับ เราตื่นเช้าแบตหมดเปล่าครับ นี่แหละที่ผมชอบมาก นอกจากทรงที่ผมว่าเท่มากๆเลยนะครับ มันเป็นทรงแบบคลาสสิก มันใช้ Top Solar แล้วก็คือมันจะใช้แสงแดดในการที่จะเติมแบตเตอรี่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้งานได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันเต็มไปหมดประมาณ สอง อาทิตย์กว่าจะต้องชาร์จ ถ้าเราปิดฟังก์ชันที่เป็นแนว Smart Watch นะครับ ใช้เฉพาะตัวนาฬิกาก็เกือบจะเป็นปีเลยนะครับ ใครที่สนใจนาฬิกาตัวนี้นะครับ G Squad จี ดับเบิลยู เอช ห้าหกหกศูนย์ สามารถซื้อได้ที่ร้านและเคาน์เตอร์ G-Shock Casio ทั่วประเทศ หรือซื้อผ่าน Line นะครับ at Casio Watch ซี เอ็ม จี ลิงก์อยู่ข้างล่างครับสำหรับวันนี้ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ